สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้เราจะมาทำก๋วยเตี๋ยวแห้งกันครับเส้นเล็กเกี๊ยวแห้งครับผมพิเศษด้วยไปชมกันเลยครับผม ดูส่วนประกอบหลักๆของเส้นเล็ก เกี๊ยวแห้งกันนะครับแน่นอนครับเส้นเล็กนะ เราได้เส้นเล็กมาแล้วก็เกี๊ยวครับที่เราห่อไว้แล้วนะครับผม เครื่องอีกอย่างหนึ่งที่ เราจะใช้นะครับนั่นคือหอยจ้อครับหอยจ้อที่เรา ห่อไว้แล้วนะครับ ว้าวหั่นเป็นชิ้นเรียบร้อยนะครับเราจะ ประดับตกแต่งลงไปในชามเส้นเล็กเกี๊ยวแห้งของเรานะครับแล้วก็มีผักนะ นี่เป็นผักกวางตุ้งและ ถั่วงอกครับผม นะ นั่นโอ้โห เส้นเล็กเส้นเล็กนี่ เราจะต้องตัดก่อนนะครับเส้นมันยาวมากนะหนึ่ง ประมาณนี้ครับผมน่า เอาละครับน้ำเดือดแล้วเราจะลวกเส้นเล็กกันก่อนนะครับผม เอาลงไปเลยเส้นเล็กนี่ เอาละครับได้แล้ว นะ เส้นสดแบบนี้มันค่อนข้างจะสุกเร็วนะครับ มาลวกเกี๊ยวกันครับผม ลงไปเลย สัก3ตัวครับ เกี๊ยวที่เราห่อไว้นะ 3-4 ตัวก็ได้ครับแล้วแต่ ในระหว่างที่รอเกี๊ยวสุกนะครับเราจะมา ทำให้เส้น วิธีการทำให้เส้นไม่ติดนะครับ เพราะว่าแน่นอนครับก๋วยเตี๋ยวแห้ง เราจะต้องใส่กระเทียมเจียวนะครับผม เพิ่ม ความมันให้กับเส้นนะครับ แล้วก็คลุกเคล้านะครับ คลุกเคล้าเส้นก่อนเพื่อ ไม่ให้เส้นมันติดนะครับไม่ให้เส้นมันติดกัน ก๋วยเตี๋ยวแห้งไม่มีน้ำแน่นอนครับผม นะครับ เอาละครับนี่เส้นก็จะไม่ติดกันแล้วนะครับผม เวลากินก็จะกินง่ายหน่อยนะครับ ใส่น้ำมันกระเทียมเจียวนั่นเองครับผม แล้วก็จะ ปรุงด้วย ซีอิ๊วดำครับ ซีอิ๊วดำนิดหน่อยนะครับซีอิ๊วดำนิดหน่อย เพิ่มสีสันนะครับ ใส่ซีอิ๊วดำลงไป อย่าใส่เยอะนะครับแค่นี้ครับผม แล้วก็ ซีอิ๊วขาวครับผม นิดหน่อยเช่นเดียวกันนะครับ ได้รสชาติของ ซีอิ๊วแล้วก็ซีอิ๊วดำแล้วก็ซีอิ๊ว ซอส เนี่ยครับมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับน่า เราก็ได้แล้วนะครับทั้งเส้น รอสักครู่ก็จะได้เกี๊ยวแล้วครับผม เอาละครับผมเมาละ เกี๊ยวของเราได้ที่แล้วนะครับ เอาลงไปในชามของเราเลยก็แล้วกันนะครับ กวางตุ้งและถั่วงอกนะครับ นิดๆหน่อยๆครับ นานแล้วครับเอาละ วางเครื่อง ปรุงของเรานะครับนั่นคือ หอยจ้อนะครับอีกชนิดหนึ่งนะครับ ใส่หอยจ้อเข้าไปครับ อาทิโต น่ากินมากครับพี่น้องครับ แล้วก็ ต้นหอมผักชีครับ น่า โอ้โห นั่น สุดยอดแล้วครับ อ๋อ ลืมปรุงเครื่องครับ ใส่พริกสักหน่อยน่า บดบังเส้นเล็กหมดเลยครับ อ่ะไปลงมือกัน มา เราได้เส้นเล็ก นะครับแล้วก็ เกี๊ยวนะครับผม ปรุงเครื่องเรียบร้อย เอาคนให้มันเข้ากันก่อน มากินด้วยกันครับผมพี่น้อง มีหอยจ้อมาด้วยนะ อร่อยครับ ไม่ต้องซดน้ำ <laughs> สูตรนี้คือแห้งๆครับ โอ้โหเกี๊ยวลื่นนะ คีบค่อนข้างยาก มา พริกเผ็ดๆ พริกบ้านนี้ทำไมเผ็ดจัง ใส่นิดเดียว คำใหญ่ไป สุดยอดครับ ทำง่ายๆ กินง่ายๆครับ มีอะไรก็ใส่ลงไป เอาละครับผม ขอจบคลิปก่อนครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ